ที่ผ่านมานั้นเป็นการจัดการ package ในกลุ่มของ Debian คราวนี้ หนึ่งศูนย์สองจุดห้า มาเรียนรู้การติดตั้ง package ในกลุ่มของ Redhat กันบ้าง ในคำสั่งของการติดตั้ง package ในกลุ่มของ Redhat จะใช้คำสั่ง yum เป็นพื้นฐาน เราจะได้เรียนรู้การใช้คำสั่ง yum ในการติดตั้ง package การที่ใช้คำสั่ง rpm สอง ซี พี โอ นะครับคำสั่งนี้ก็เป็นคำสั่งซึ่งใช้ในการแตกดูว่าในไฟล์ rpm ในนั้นนะครับที่เป็นไฟล์ที่เขา zip มาหรือเป็น archive มาเนี่ยในไฟล์นั้นมีอะไรบ้าง เราสามารถที่จะใช้คำสั่งนี้ในการแตกไฟล์ rpm ได้ เรียนรู้ในการติดตั้ง repo เพิ่ม เพื่อจะได้แอปพลิเคชันต่างๆ เพิ่มมากขึ้นนะครับ ในกรณีนี้เราจะได้เรียนรู้การติดตั้ง repo ที่ชื่อว่า E P E L คือ Extra Package เรียนรู้การใช้คำสั่ง yum downloader นะครับ และที่สำคัญก็คือในบางครั้งเราจำเป็นจะต้อง build package ของเราเองนะครับ ไม่ได้ดึง package มาจากในส่วนของ repo ที่ผ่านมาเราได้เรียนรู้ในการติดตั้ง package ในส่วนของ Distribution ที่เป็น Debian หรือ Ubuntu มาแล้วนะครับ ต่อจากนี้ไปเราก็จะเรียนรู้การติดตั้ง package ของกลุ่มของ อาร์ พี เอ็ม หรือว่า Redhat บ้างนะครับคำสั่งที่เราใช้นะครับก็คือคำสั่ง yum นะครับคำสั่ง yum ให้เราเปลี่ยนไปเป็นสิทธิ์ root นะครับ เพราะว่าสิทธิ์ root จะมีสิทธิ์ในการที่จะติดตั้ง package ได้นะครับ ก่อนอื่นนะครับให้เราเช็ค อินเทอร์เน็ตนะครับว่าเราเชื่อมต่ออยู่กับอินเทอร์เน็ตหรือไม่นะครับ เชื่อมต่ออยู่กับอินเทอร์เน็ตหรือไม่ เพราะว่าเดี๋ยวเราจะติดตั้งโดยการไปดึง repo จากภายนอกมา ดังนั้นเนี่ยนะครับอินเทอร์เน็ตต้องต้องใช้งานได้อยู่นะครับ เราใช้คำสั่ง yum install นะครับคำสั่งที่เราใช้เช่นคำสั่ง install docker นะครับ docker ขีด io นะครับชื่อ package นี้นะครับ ก็จะทำการติดตั้งคำสั่ง yum จะมีหน้าที่นะครับอัปเดต ติดตั้ง library นะครับ หรือนะครับจะทำการติดตั้ง package ที่เป็น dependency ในกรณีนี้เนี่ยครับ package มีครบแต่ว่าต้องการการอัปเดต ดังนั้นเนี่ยคำสั่ง yum ก็จะทำหน้าที่ในการที่จะอัปเดตให้เราไปในตัว หรือบางครั้งนะครับในการติดตั้ง package บาง package ต้องการ dependency จากภายนอก ซึ่งยังไม่มีอยู่ในเครื่องเลยนะครับ yum ก็จะทำหน้าที่ไปติดตั้ง package เหล่านั้นมาให้กับเราด้วยนะครับ รายงานผลว่าติดตั้ง หนึ่ง package นะครับ แต่ว่ามีการอัปเกรด ห้า package แล้วไซส์ทั้งหมดในการดาวน์โหลดนะครับ ก็คือไซส์ทั้งหมดคือ แปดจุดห้า นะครับ แต่จะทำการดาวน์โหลด ห้าจุดหก เมกนะครับ ถ้าเรายอมรับในเงื่อนไขนี้นะครับ เราก็ทำการ yes แล้วก็ install ไปนะครับ เพิ่มเติมนิดนึงนะครับ เห็นไหมครับว่าการติดตั้ง package นะครับ ก็จะระบุ repo ว่ามาจาก extra package นะครับ แต่ถ้าเกิดติดตั้ง upgrade ก็จะมาจาก repo ที่ชื่อว่า update นะครับ เดี๋ยวติดตั้ง package เรียบร้อยแล้วนะครับ เราจะไปดูว่า package ในการจัดการ package ผ่านทาง repository นั้นเนี่ยมีส่วนใดบ้างที่เกี่ยวข้องนะครับ เราจะเข้าไปดูในโฟลเดอร์ที่ชื่อว่า etc slash yum repo d นะครับ ซึ่งก็จะเป็น repo คือที่ที่เราจะต้องไปดาวน์โหลดแอปพลิเคชันมามาติดตั้งนะครับ ในส่วนของการบริหารจัดการ package นะครับ เนื่องจากว่าตอนนี้ผมติดตั้ง CentOS เจ็ด นะครับ เป็น package ที่เป็น จี ยู ไอ นะครับ ไม่ได้ติดตั้งใน Text Mode นะครับ เพื่อว่าเดี๋ยวเราจะสามารถที่จะใช้งานผ่านแอปพลิเคชันอื่นที่ที่เป็นตัว จี ยู ไอ ได้ แต่ว่าเราติดตั้งตอนนี้นะครับ ส่วนที่มีความสำคัญแต่ว่าก็ไม่ได้ไม่ได้เป็นส่วนที่จำเป็นมากๆ แต่ว่าเราควรรู้นะครับ เป็นสิ่งที่เราควรรู้ ก็คือนี่ครับ การติดตั้ง package เนี่ยเขาจะบอก architecture ใช่ไหมครับ architecture ที่เป็น เอ็กซ์ แปด หก หกสิบสี่ คือ หกสิบสี่ บิต ตัวนี้ต้องต้องสนใจนิดนึงนะครับ ต้องสนใจนิดนึง เพราะว่าบางทีเนี่ยเราไปติดตั้ง package นะครับ ต้องดูตรงนี้ครับว่าตรงกับที่เวอร์ชันที่เราใช้งานหรือไม่นะครับ ถ้าเกิดเราได้ package มาแล้วก็ไม่ตรงกับเวอร์ชันที่เราใช้งานเนี่ย อาจจะมีปัญหาเรื่องการติดตั้ง แล้วก็อาจจะมีปัญหาเรื่องการใช้งานเลยนะครับ ก็ต้องเช็คให้ตรงนะครับ เมื่อติดตั้งเรียบร้อยแล้วนะครับเขาก็จะ yum ก็จะทำหน้าที่รายงานผลนะครับ โดยการส่งไปที่ที่เมลของเราเพื่อเป็นการเก็บเป็น record ว่าเราได้ติดตั้งไปแล้วนะครับ เป็นการทำงาน คราวนี้มาดูในส่วนที่ผมบอกไปเมื่อกี้คือโฟลเดอร์ที่ชื่อว่า etc yum repo d นะครับนะครับ Ctrl D หนึ่งครั้งนะครับอ่าโทษทีครับ cd yum etc yum repo d นะครับ ผม ls ลบ l นะครับ เพื่อจะดูนะครับ ไฟล์ในโฟลเดอร์นี้นะครับ จะเป็นไฟล์ซึ่งระบุ repository นะครับ จะต้องลงท้ายด้วย repo นะครับ repo เรา vi เข้าไปดูไฟล์สักไฟล์หนึ่งนะครับ ในกรณีนี้ผมเอาไฟล์นี้แล้วกันนะครับ ผม vi เข้าไปดู โครงสร้างของไฟล์ repo นะครับก็จะประกอบด้วย ชื่อของ <coughs> repo นะครับ นะครับชื่อของ repo ก็คือ CentOS นะครับ นี่ก็จะเป็นตัวแปรบอกว่า release ของเรานะครับเป็นเวอร์ชันอะไรนะครับเป็นค่าตัวแปรเดี๋ยวตอนที่ สั่ง repo นั้นนะครับเขาก็จะเอาค่า release ที่ที่ถูกต้องนะครับเป็นเวอร์ชันที่ถูกต้องเนี่ยมาใส่ให้เราเองโดยอัตโนมัตินะครับใส่ให้เราโดยอัตโนมัติ ต่อมานะครับก็จะระบุว่า Mirror ของเราจะอยู่ที่ไหนนะครับติดตั้งที่ไหน จี พี จี check หรือไม่ก็คือเช็คว่า key เนี่ย ตรงไหมนะครับถ้า key ไม่ตรงกันก็จะไม่ยอมให้มีการติดตั้งนะครับ คราวนี้ ส่วนอื่นๆนะครับในการใช้งาน yum dot repo เนี่ย เราสามารถที่จะเพิ่มค่าถ้าเราต้องการเพิ่มค่า repository นะครับเราต้องมาเพิ่มค่าใน repo นี้นะครับเราถึงจะสามารถที่จะได้ repo อื่นนะครับในการใช้งานได้นะครับ ยกตัวอย่างเช่นนะครับผมจะเพิ่มเพิ่มการ เพิ่ม repo ที่ชื่อว่า E P E L นะครับ extra package ผมขอเป็น root ก่อนนะครับ su ลบ control L หนึ่งครั้งนะครับ yum install นะครับ ตามด้วย package ที่ชื่อว่า E P E L ขีด L E release นะครับขีด release แล้ว enter ครับ จะมีการติดตั้ง package หนึ่ง package นะครับ ติดตั้งหนึ่ง package แล้วก็ yes นะครับ ผลลัพธ์ที่ได้นะครับเข้าไปดูที่ etc etc slash yum repo นะครับ ลอง ls ดูนะครับเราก็จะมี repo ใหม่ที่เพิ่มขึ้นมาที่ชื่อว่า epel ขีด repo ยืนยันนะครับการใช้งาน repo โดยการสั่งคำสั่ง yum repo แล้วก็ list นะครับ แล้ว enter คำสั่ง yum ก็จะ report มาว่าตอนนี้เนี่ยครับเรา มี repo ที่สามารถใช้งานในการติดตั้ง package กี่ repo นะครับ นั่นก็คือส่วนในการเพิ่มเติม repo ที่เราต้องใช้งานไปนะครับ คราวนี้ ในการปรับแต่งในการติดตั้ง package โดยปกติแล้วเนี่ยนะครับเมื่อเราติดตั้ง package เขาก็จะไม่เก็บ cache ให้เรานะครับก็คือไม่เก็บไฟล์ อาร์ พี เอ็ม ไว้ให้เรา ไม่ได้เก็บไว้นะครับ แต่บางครั้งเนี่ยเราอาจจะอยากจะจำเป็นที่จะ backup ตัว อาร์ พี เอ็ม package ที่ที่เกิดจากการติดตั้งนะครับ ใน package ในใน yum package ใน Redhat นะครับหรือ CentOS นะครับทำได้ง่ายมากนะครับ โดยการไปแก้ไขค่า config นะครับของตัว yum แล้วก็เพิ่มบอกว่าให้เก็บ cache ด้วยนะครับ ให้เก็บ cache ด้วย พอเก็บ cache แล้วเนี่ยนะครับ ต่อไปเราก็จะสามารถมี package ที่เป็น อาร์ พี เอ็ม ไว้ใช้ backup ในกรณีที่เราจะติดตั้งแบบออฟไลน์นะครับ เดี๋ยวเราเรามาดูวิธีการเก็บ cache นะครับ ตอนนี้เราสั่งคำสั่ง yum repo list นะครับ ทีนี้ก็เข้าไปดู เขาก็จะไปอ่าน meta meta data ให้นะครับ ก็เลยอาจจะช้านิดหนึ่ง แต่ว่าถ้าสั่งครั้งที่ สอง หลังจากที่ที่ใช้งานแล้วนะครับยกตัวอย่างเช่นผมสั่งอีกครั้งนะครับ อย่างนี้ ก็จะไม่ช้านะครับ ก็จะไม่ช้า ตอนแรกจะช้านิดหนึ่งเพราะว่าวิ่งกลับไปดูว่าใน package นี้ครับ มีกี่ใน repo นี้นะครับ โทษทีครับ ใน repo E P E L นะครับ มีกี่ package ที่สามารถที่จะติดตั้งได้นะครับ ก็จะรายงานผลออกมา คราวนี้มาดูไฟล์ config นะครับ etc slash yum yum conf นะครับ นะครับ อยู่ในบรรทัดที่ สาม ครับ keep cache นะครับ สังเกตดูค่าเป็น ศูนย์ ครับ ค่าเป็น ศูนย์ หมายความว่าตอนติดตั้งไม่เก็บ อาร์ พี เอ็ม ให้เรานะครับ เราเปลี่ยนแปลงแก้ไขค่านี้ใน วี ไอ นะครับ ทวนอีกครั้งแก้ไข หนึ่ง หนึ่ง ตัวอักษรเท่านั้นนะครับ แก้ไข หนึ่ง ตัวอักษรให้เอา cursor ไปไว้ที่ตำแหน่งนั้น กด R หนึ่ง ครั้ง ตามด้วยสิ่งที่เราต้องการแก้ไขในกรณีกดเลข หนึ่ง ครับนะครับ แล้วก็ colon นะครับ ก็จะรับคำสั่ง W นะครับ Q นะครับ save เสียนะครับ แล้วก็ออกมานะครับ เพราะฉะนั้นในครั้งต่อไปนะครับ ในครั้งต่อไปเมื่อเราทำการติดตั้ง package นะครับ เขาก็จะทำการเก็บเก็บค่าให้กับเรานะครับ ยกตัวอย่าง ผมติดตั้ง yum install โมดูล เอส เอส แอล นะครับสำหรับ Apache นะครับ Apache เอช ที ที พี ดี นะครับ ผมติดตั้ง สอง โมดูลนี้นะครับ สอง package นะครับ ลองดูว่าเป็นยังไงนะครับ ผมติดตั้งเพิ่มเติมคือโมดูล เอส เอส แอล นะครับ Yum ก็จะรายงานออกมานะครับว่า จะติดตั้งแล้วนะครับโมดูล เอส เอส แอล เนี้นะครับเป็น Architecture หกสิบสี่ บิตนะเวอร์ชันที่ใช้คือเวอร์ชันอะไร แล้วก็อยู่ใน repository ไหนนะครับ เราก็ทำการติดตั้ง yes นะครับ ที่ไม่ได้ติดตั้ง เอช ที ที พี เพราะว่า เอช ที ที พี ได้ติดตั้งไปแล้วนะครับ ก็เลยไม่จำเป็นต้องติดตั้งใหม่ เพราะว่าเวอร์ชันที่อยู่ใน repo ก็ใหม่เท่ากับสิ่งที่อยู่ในเครื่องเราก็ไม่มีการติดตั้งนะครับ คราวนี้เมื่อเรา ติดตั้งเรียบร้อยแล้ว วัตถุประสงค์ของเราเนี่ยเราจะเก็บ ตัว cache ใช่ไหมครับ จะอยู่ที่ว่า cache นะครับ enter หนึ่งครั้งนะครับ ลอง ls ดูนะครับ จะอยู่ในโฟลเดอร์ที่ชื่อ yum นะครับ ls ดูอีกครั้งหนึ่งครับ เห็นไหมฮะ จะเริ่มต้นไล่ตั้งแต่ architecture ครับ เข้าไปนะครับโฟลเดอร์ที่เป็น architecture นะครับ ไล่ไปนะครับในเวอร์ชันเจ็ด นะครับ ในเวอร์ชันเจ็ด สิ่งที่เห็นเนี่ยนะครับก็คือชื่อที่ตรงกับตัว repo นะครับ เราลอง yum repo list ออกมาดูก็ได้ครับ ครับก็เป็นชื่อ repo ที่เรา เห็นไหมฮะชื่อ base นะครับ ก็ตรงกัน E P L นะครับ extra package นะครับ คราวนี้ของเราอยู่ที่ไหนของเราอยู่ที่ไหน เมื่อกี้เราหมด เอส เอส แอล ใช่ไหมครับ ไม่แน่ใจว่ามีคำสั่ง tree หรือยังนะครับ อ่ายังไม่มีนะครับ เราลอง yum install tree มานิดหนึ่งครับ เพื่อความ สะดวกนะครับในการที่จะตรวจสอบ Repository ก็ไม่จำเป็นต้องได้จากที่นี่ที่เดียวนะครับ แล้วแต่ว่าที่ไหนเร็วที่สุด yum ก็จะดูว่าในการติดตั้งในแต่ละครั้ง ที่ไหนเร็วกว่านะครับเขาก็จะเลือกตัว fastest repo คือ repo ที่เร็วที่สุดนะครับ มาเลือกให้กับเราเองนะครับ แต่เราสามารถที่จะระบุได้นะครับว่าเราอยากจะ ติดตั้งจาก repo ไหนนะครับ เลือกเองได้ครับ อ่ะเนี่ยมาแล้วครับ นี่คือ package ที่ติดตั้งนะครับ yum repo list นะครับ เมื่อเรา เปิด option ในการเก็บ cache ของ yum แล้วนะครับ เราก็ทำการค้นหาว่าอยู่ที่ไหนนะครับ ว่าตอนนี้ เราก็พิมพ์คำสั่งนี้ลงไปนะครับ ก็คือค้นหา นะครับชื่อ package mod S S L นะครับ แล้วก็มีดอกจันเพื่อจะ เป็น wildcard นะครับ เราลอง enter ดูนะครับ เพราะนั้น yum ที่เราติดตั้งเมื่อกี้นะครับเขาก็จะเก็บตัว อาร์ พี เอ็ม ไว้ด้วย เวลาเราทำ package ในการ backup เราก็ backup ในส่วนนี้ไว้นะครับ เราอาจจะเอาไปทำเป็น local repo เพื่อทำให้ในการติดตั้งครั้งต่อไป เราไม่จำเป็นจะต้องใช้อินเทอร์เน็ตในการติดตั้งก็ให้ติดตั้งจาก local repo ของเราเอง